ครับผมก็ตอนนี้สังเกตได้ว่า บนภาชนะที่เราใส่น้ำไปตอนนี้เป็นเม็ดฟองอากาศหรือว่าเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วเราจะเปลี่ยนน้ำที่หนึ่งออกนะฮะ ส่วนอันนี้ เป็นน้ำปลาร้าแล้วก็ผสมไปด้วยผงนัว เดี๋ยวเราจะใส่ไปตอนที่เราเปลี่ยนน้ำ แต่ตอนนี้เรา เอาน้ำ แรกทิ้งก่อน กองซูมในหม้อเนี่ยครับ ส่วนอันนี้เราจะใส่ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวที่เราเตรียมไว้นะผม ราดลงไปเลย ตอนนี้เด็ดมากเลย เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย ใบมะกรูดฉีกนะผม ใบมะกรูดฉีกแล้วก็ หอมผักชีแล้วก็ผักชีไปเรื่อยใส่ลงไปหน่อยหนึ่งเพิ่มความหอมความนัวนะฮะ แล้วเราก็จะคนนิดนึง สังเกตได้ว่าตอนนี้เริ่มหอมแล้วผมหอมทะลุกล้องไปแล้วมั้งตอนนี้ เราก็จะเอาน้ำมาใส่เป็นน้ำที่สอง วันนี้จะมาทำแบบ แค่ใส่แค่สองน้ำนะฮะแล้วเราก็จะใส่น้ำไป เป็นฟองอากาศรอบนี้เราก็จะพอนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะให้เป็นฟองอากาศเลย เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าครับ ครับผมตอนนี้ก็น้ำที่สองขึ้นเป็นฟองเม็ดอากาศแล้วก็เดือดเลยนะครับ ผมลองจับเวลาดูเลยนะฮะ น้ำละ15-20 นาทีถึงจะขึ้นเป็นเม็ดฟองอากาศ อันนี้ขึ้นเม็ดฟองอากาศตก20 นาทีนะฮะตอนนี้ครบแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊สแล้วเราก็ เอา น้ำออกต้องระวังด้วยนะครับน้ำมันร้อนมากเลย พอเสร็จแล้ว เราก็เตรียม มีผักชีไปเรื่อยแล้วก็ต้นหอมผักชีอันนี้เราหั่นไว้เราก็ใส่ไปเลย เพิ่มความหอม สังเกตได้ว่าหอมนี่แทบทะลุกล้องเลยนะฮะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน คนแล้วเราก็ลองชิมนะถ้ามันยังไงเราก็ค่อยปรุงรสหน่อย ลองชิมดูก่อนครับผม รสชาติอร่อยเลยนะฮะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย พอเสร็จแล้ว เราก็จะเทเลย เทใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้ เนี่ยผลงานที่ออกมาเนี่ย เป็นไงครับผมน่าทานไหมครับในรูปแบบ ไก่ใต้น้ำในรูปแบบของสุริยันออนทัวร์ครับ อร่อยเลยแบบไม่ต้องปรุงเลยลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังอย่าลืมกด ติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณครับ